สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดคุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า จดหมายเปิดผนึกถึงผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จังหวัดมุกดาหาร เมื่อวานฟังพี่หยาดเพชรเต่างอยพูดถึงเรื่องเสาไฟฟ้าบ้านจำเลย ที่กำลังเป็นประเด็นเชื่อว่าหลายคนไม่สบายใจ ผมจึงคิดว่าเราควรส่งผ่านความรู้สึกไม่สบายใจนี้ ไปยังผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้อง ผู้ใหญ่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง ก็คือคุณสุริเปี่ยมงามผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมุกดาหาร เรามาเขียนจดหมายเปิดผนึกถึงท่านผู้จัดการท่านนี้กันครับ เรียนคุณสุรีและทุกท่านที่เกี่ยวข้อง สืบเนื่องจากมีคนร้องเรียนไปยังการไฟฟ้าสาขาคำชะอี กรณีที่นายไชย์พลได้ต่อเติมบ้านค่อมเสาไฟฟ้า ต่อมาคุณพานุพงศ์ทวีโคตรผู้จัดการการไฟฟ้าสาขาคำชะอีได้ไปตรวจสอบแล้วพบว่ามีการต่อเติมบ้านค่อมเสาไฟฟ้าจริง แต่ไชย์พลอ้างว่าเสาไฟต้นดังกล่าวเป็นของตัวเองมีคนซื้อให้ และเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเป็นคนมาติดตั้งเสาให้ คุณพานุพงศ์จึงขอให้นายไชย์พล นำใบเสร็จค่าซื้อเสาไฟฟ้ามายืนยัน แต่เมื่อไปดูคลิปย้อนหลัง ของอมรินทร์ทีวีเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่า คุณเชษฐะ คปัญญา ซึ่งเป็นผู้จัดการการไฟฟ้ามุกดาหารในสมัยนั้น ให้สัมภาษณ์ไว้ชัดเจนว่าการติดตั้งเสาไฟฟ้าให้กับไชย์พลไม่มีค่าใช้จ่าย ประกอบกับเป็นเวลาหลายวันแล้วที่ไชย์พลยังไม่สามารถนำใบเสร็จตามที่กล่าวอ้าง มายืนยันกับการไฟฟ้าคำชะอีได้ ทำให้คนจำนวนมากที่ติดตามเรื่องนี้ อยากทราบว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมแค่ใบเสร็จค่าเสาไฟฟ้า จึงใช้เวลานานกว่าจะตอบคำถามสังคมได้ ยิ่งไปกว่านั้น เริ่มมีกระแสข่าวออกมาว่า ไชย์พลได้วิ่งเต้นผู้หลักผู้ใหญ่ ทั้งในการไฟฟ้าและนอกหน่วยงานให้ช่วยเหลือ เพื่อให้เรื่องนี้จบลง โดยไม่มีการดำเนินการใดๆ สร้างความไม่สบายใจให้กับสังคมส่วนรวม รวมถึงผมด้วย ในฐานะที่ผมเป็นคนไทยคนหนึ่ง เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อให้รัฐบาลนำไปใช้พัฒนาระบบสาธารณูปโภคของประเทศ ผมเป็นคนหนึ่งที่ติดตามเรื่องของไชย์พล ดังนั้นผมขอให้ท่านผู้จัดการการไฟฟ้ามุกดาหาร ช่วยพิจารณาข้อเสนอแนะของผม เกี่ยวกับการดำเนินการเรื่องเสาไฟฟ้าไชย์พล ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ขอให้การพิจารณาเรื่องเสาไฟฟ้าบ้านไชย์พลโปร่งใส ตรงไปตรงมา ไม่เห็นแก่ใคร เห็นแก่อำนาจใดๆ ที่อาจเข้ามาวุ่นวายเรื่องนี้ เพื่อดำรงไว้ซึ่งความน่าเชื่อถือของตัวท่านเอง และหน่วยงานของท่าน สอง ในวันที่ สิบแปด มีนาคม เป็นวันสุดท้ายที่กำหนดให้ไชย์พลต้องนำใบเสร็จค่าซื้อเสาไฟฟ้ามายืนยันในความเป็นเจ้าของ ผมขอให้มีการเปิดเผยต่อสาธารณชนว่า ไชย์พลได้มีใบเสร็จมายืนยันหรือไม่ ถ้ามีขอให้ท่านชี้แจงให้เกิดความกระจ่างว่าใบเสร็จนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไร เป็นใบเสร็จจริงที่ออกให้โดยหน่วยงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคใช่หรือไม่ สาม หากไชย์พลไม่สามารถนำใบเสร็จค่าเสาไฟมายืนยันได้ตามกำหนด คือภายในวันที่ สิบแปด มีนาคม ขอให้ท่านเปิดเผย ข้อมูลต่อสาธารณชนว่า ตามกฎระเบียบของการไฟฟ้า ต้องดำเนินการอย่างไร และจะใช้กรอบเวลาประมาณเท่าไหร่ สี่ กรณีที่ไชย์พลมีใบเสร็จค่าซื้อเสาไฟฟ้ามายืนยันได้ และตรวจสอบจนแน่ชัดแล้ว ว่าเป็นใบเสร็จที่ถูกต้องตามกฎหมาย ผมขอให้ท่านทำหนังสือให้ไชย์พล และหรือสมพรเซ็นยินยอมข้อความดังต่อไปนี้ สี่จุดหนึ่ง กรณีที่เกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ หรือจากกรณีใดๆก็ตามทำให้เสาไฟฟ้าภายใต้การครอบครองของไชย์พลเสียหาย และความเสียหายนั้นลุกลามไปยังสายไฟ เสาไฟบ้านเรือนผู้อื่น จนเกิดความเสียหาย ไชย์พลและหรือสมพรต้องเป็นผู้รับผิดชอบความเสียหายนั้นๆในทุกกรณี สี่จุดสอง ไชย์พลและสมพร ต้องยินยอมให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้า เข้าไปตรวจสอบสภาพของเสาไฟฟ้าต้นดังกล่าวได้ ตามแต่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าจะเห็นสมควรเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวม สุดท้ายนี้หวังว่าท่านจะรับพิจารณาข้อเสนอแนะนี้นะครับ และคงต้องเรียนท่านตรงๆว่าหากไชย์พลไม่มีคดีติดตัวมากมาย สังคมก็คงไม่จับจ้องการกระทำของไชย์พลอย่างใกล้ชิดขนาดนี้ครับ ขอแสดงความนับถืออย่างสูงสันตติกุล หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ตามค่ะเป็นกำลังใจให้กับพี่สันนะคะ สุดยอดครับคุณสัน ถ้าเจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติมาตราหนึ่งห้าเจ็ดแถมให้ไปเลย ตามค่ะและให้กำลังใจค่ะ สุดยอดสังคมต้องรับรู้ค่ะ ไอ้นี่ชอบทำในสิ่งที่คนดีๆเขาไม่ทำกันและทำแบบหน้าด้านไร้ยางอายด้วยนะ พี่เขาเส้นใหญ่จริงๆและขอเป็นกำลังใจให้คุณสันค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารฝากทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมด้วยนะคะ ท่านช่วยเอาให้มันเข้าคุกสักทีค่ะ สักคดีหนึ่งก่อนดีไหม หมู่บ้านสี่ก่ออยู่กันอย่างพี่น้องสามัคคีกันมาช้านานพอไอ้นี่ คนนี้มีเงินสักหน่อยก็ขัดแข้งแย่งกันทุกทีแต่ความสามัคคี ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมุกดาหารฝากพิจารณาด้วยครับ